ปรากฏการณ์การแกงตัวละครให้กลายเป็นอาหารได้เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นเรื่องนี้แหละเยอะสุด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการหิวอาหารนะครับผมซึ่งผมจะบอกว่าคลิปนี้นะครับมันจะมีประเด็นอะไรที่เราต้องทำความเข้าใจ มันจะมีประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าอย่างแรกเลยคือจะไม่ใช่คลิปที่มีเนื้อหาสาระอะไรมากมายนะครับเรียกว่าเป็นคลิปออกแนวคลายเครียดก็แล้วกันนะครับคือผมจะรวบรวมประเด็นที่มีผู้คนในโลกออนไลน์เนี่ยเขาแกงตัวละครตัวนู้นตัวนี้ว่าเป็นอาหารอันนู้นอันนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าผมดูอนิเมะมามากมายนะครับก็ไม่เห็นมีใครเอามาแซวกันแบบนี้นะครับว่าตัวละครตัวเนี้ยมันกลายเป็นของกินแบบนี้ได้ด้วยเว้ยนะครับซึ่งในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยถือว่ามีเยอะนะครับแล้วก็มีตัวละครนับสิบที่มีการถูกแกงว่าเป็นอาหารอย่างนู่นเป็นอาหารอย่างนี้หรือตัวเขาเองไม่ได้เป็นอาหารอย่างนู่นไม่ได้เป็นอาหารอย่างนี้แต่ว่าก็มีการแกงเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าปรากฏการณ์มีมก็ได้เหมือนกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้เห็นแล้วนึกถึงของกินประเภทนี้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมรวบรวมมาโดยต้องบอกว่าเครดิตเนี่ยหาที่มาไม่ได้หรอกครับคือมีหลายคนที่เอาไปพูดถึงในมุมนู้นมุมนี้กันอย่างเงี้ยผมก็ลองรวบรวมให้นะครับว่าตัวละครตัวไหนเขามีการถูกแกงไว้ว่าเป็นอะไรบ้างซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะคาดเดาได้แล้วแหละว่าจะมีตัวละครอะไรบ้างนะครับจะมีตัวละครที่ท่านผู้ชมคิดอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันครับผมเออต้องบอกก่อนว่าถึงจะคุยกันประเด็นตลกๆว่าตัวละครตัวนี้ถูกแกงเป็นอาหารแบบนั้นแต่จะมีการเล่าถึงเรื่องราวของการสปอยด้วยนะครับก็จะมีเนื้อหาของการสปอยว่าตัวละครตัวนี้มันเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ถูกแกงว่าเป็นอาหารแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงมันจะดูเป็นคลิปที่ดูไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีเนื้อหาของการสปอยก็ฝากท่านผู้ชมระวังไว้ด้วยนะครับถ้ากลัวสปอยก็ปิดคลิปนี้ได้ก่อนเลยแต่ถ้าพร้อมจะไปฟังความก้าวที่ผมรวบรวมมาให้เผื่อท่านผู้ชมจะได้หิวตัวละครไปด้วยกันอย่างนี้ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยครับผมเริ่มที่ตัวละครตัวแรกตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นตัวแรกๆเลยที่ผมรู้จักนะครับนั่นคือเรนโงคุเคียวจูโร่นั่นเองครับเรนโงคุนะครับเขาเป็นตัวละครที่เป็นเสาหลักเพลิงนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่กินอาหารได้อย่างอร่อยอร่อยอุไม่นะครับฉายาในฐานะที่เขาโดนแกงเป็นอาหารนะก็คือโดนัทนั่นเองนะครับอันนี้พูดปุ๊บทุกคนก็จะนึกถึงฉากนี้ปั๊บทันทีเลยนั่นเองเนาะซึ่งเป็นฉากที่อาคาสะต่อสู้กับเรนโงคุแล้วก็ต่อยทะลุเข้าไปที่พุงของเรนโงคุเลยครับซึ่งการต่อยเข้าไปครั้งนี้นะครับก็ทำให้ท้องเป็นรูซึ่งฉายาโดนัทนะครับผมที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้คือดาบพิฆาตอสูรแต่ว่าเท่าที่จำได้ผมเห็นว่าในโลกออนไลน์ก็มีการแซวเหมือนกันว่าตัวละครตัวนู้นตัวละครตัวนี้ในเรื่องอื่นๆนะครับมันก็จะมีการแซวเบอร์นี้แหละว่าตัวละครไหนโดนต่อยท้องเป็นรูอย่างนี้ก็สามารถเรียกว่าโดนัทได้ทั้งหมดเลยครับตัวละครต่อมาตัวละครคันโรจิมิสซึรินั่นเองครับคันโรจิมิสซึริเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นประเด็นเรื่องของการที่เขาชอบกินซากุระโมจิหรือเปล่าซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องนึงได้นะครับเรียกว่าเป็นอาหารที่มิสซึริเขาก็กินมาเยอะจนผมเขากลายเป็นสีชมพูอย่างที่เราได้เห็นกันนั่นแหละครับแต่ประเด็นการแกงที่มันอาจจะดูติดเรทนิดนึงนะครับผมนั่นก็คือการที่ว่ามิสซึริเนี่ยเขาจะมีชุดที่มันเปิดเผยช่วงกลางลำตัวนิดนึงนะครับผมซึ่งจุดนั้นแหละครับคนก็จะเอาไปแซวกันว่าอ๋อมันมีความคล้ายกับซาลาเปาเหมือนกันนะครับผม เออซึ่งถ้ามันเป็นซาลาเปาจริงมันก็คงเป็นซาลาเปาที่ลูกใหญ่ใช้ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าจุไส้ไว้ขนาดไหนนะก็ให้เข้าใจว่ามีคนพูดถึงมิตสึริในมุมซาลาเปาแบบนี้ด้วยนะจ๊ะตัวเธอซึ่งซาลาเปานี้ถ้าคุยมากกว่านี้ไปมันอาจจะติดเรทไปมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นข้ามไปให้ไวเลยนะตัวละครต่อมาคือชินาสึกาวะเกนยะนั่นเองครับเกนยะเนี่ยมีประเด็นเรื่องของการแกงเกี่ยวกับเรื่องของกินเรื่องอาหารของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะอันแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นฉากที่ว่าเกนยะเนี่ยนะเขาโดนท่าโจมตีหาพิรุณโศกของไอเซสึเข้าไปครับซึ่งการโจมตีครั้งนั้นเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าแทงรัวๆไปใช่ไหมทำให้ศัตรูโดนพลังโจมตีของไอเซสึไปนับไม่ถ้วนโดยพลังของหอกหรือสามง่ามที่เขามีอย่างเงี้ยแหละครับโจมตีเข้าไปซึ่งตอนแรกทันจิโร่จะโดนท่านี้แต่ว่าเกนยะพุ่งเข้าไปรับแทนครับซึ่งร่างกายของเกนยะเนี่ยปรากฏขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยก็จะคิดโยงไปเหมือนกับเรนโงคุหรือเปล่านะเรนโงคุเนี่ยมีรูเดียวเขาก็แซวว่าโดนัทกันแต่ว่าตัวเกนยะที่มีรูเยอะขนาดนี้มันก็คือชีสนั่นเองครับผมเออซึ่งชีสเนี่ยเคยเห็นในพวกแบบทอมแอนเจอรี่กันใช่ไหมเออที่มันเป็นชีสที่แบบว่ามีรูอะไรนิดนึงนะครับซึ่งพอเปรียบเทียบภาพอย่างนี้ปุ๊บแม่งคือชีสที่ใช่เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะที่จริงเกนยะเนี่ยอันนี้คือเขาเป็นอาหารใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีอันนึงที่เรียกว่าตัวเขาเนี่ยไปกินอาหารด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งในของหมู่บ้านช่างตีดาบที่เราได้เห็นกันแล้วผมแบบประทับใจมากเลยก็คือว่าตัวเกนยะเขากินไม้ครับผมซึ่งกินไม้เนี่ยผมก็เคยแซวไว้ใน community ของผมนะว่าเกนยะเนี่ยนะเดิมทีเขาใช้ปืนใช่ไหมนั่นคือปานตะกัวปานคนคอนอะไรอย่างงี้แต่ว่าเขาเนี่ยมีปราณปลวกด้วยนะครับผมคือเขากินไม้นั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นอาหารที่มนุษย์เราทั่วไปไม่ได้กินเนาะเออก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ไหนๆจะแกงแล้วก็ขอแกงตรงนี้ของเกนยะด้วยนะครับและก็มีอีกอันนึงนะครับคือไหนๆเขาพูดถึงเรื่องของเขากินไม้แล้วใช่ไหมมันจะมีอีกอันนึงที่ผมเห็นว่าคนเขาก็พูดคุยกันในโลกออนไลน์นะครับว่าเกนยะนี่นะมันกินซอยจุซึ่งตอนแรกผมดูแล้วเอ้ยซอยจุมันคือยังไงวะอะไรเงี้ยนะครับขึ้นรูปซอยจุมาก็จะประมาณนี้นะครับซอยจุเนี่ยมันเป็นเนื้อดิบซึ่งผมเห็นว่ารู้สึกยุคนี้มันค่อนข้างฮิตกันมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับซึ่งมันก็น่าจะกินได้ตามปกติแหละแต่ผมอ่ะไม่เคยกินนะครับการกินซอยจุของเกนยะหมายความว่าอะไรหมายความว่าเกนยะเนี่ยครับเขาสามารถที่จะเพิ่มพลังตัวเองได้ด้วยการกินอสูรซึ่งการกินอสูรเนี่ยมันคงไม่มีเวลาเอาอสูรไปจับย่างกินหรือทอดกินใช่ไหมเขาก็ต้องกินสดๆเลยคงจะเปรียบเทียบเป็นประมาณว่าตัวเกนยะกินสดๆแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นซอยจุได้นั่นเองครับอันนี้พูดในมุมของตัวละครกินใช่ไหมแต่ถ้าพูดในมุมตัวละครถูกกินมีอีกตัวหนึ่งที่โดนแกงว่าเป็นซอยจุเหมือนกันครับนั่นคือโคโจชิโนบุนั่นเองครับชิโนบุนะครับผมเขาเป็นซอยจุได้ยังไงนะครับมันเป็นช่วงเหตุการณ์การต่อสู้ในปราสาทไร้ขอบเขตนั่นคือเป็นการต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นลำดับที่สองอย่างโดมะครับตอนนั้นเนี่ยใช้คำว่าโดยรวมชิโนบุเนี่ยเขาตั้งใจที่จะสละตัวเองเพื่อให้โดมะกินแล้วก็เอาพิษในตัวของชิโนบุเข้าไปนะครับผมซึ่งมันก็จะมีจังหวะที่โดมะจับชิโนบุเข้ามาแล้วก็กินเข้าไปเลยเพราะว่าเป็นผู้หญิงกินเข้าไปสารอาหารเพียบแน่นอนซึ่งนั่นแหละครับเรียกว่าเป็น trigger ที่ทำให้ตัวโดมะเนี่ยต้องพ่ายแพ้ไปนั่นเองเนาะซึ่งอันนี้แหละครับมันเป็นการกินแบบกินสดๆนะครับซึ่งการกินของโดมะผมเห็นแล้วผมก็สะเทือนใจเหมือนกันนะครับมันคือการกินที่แบบเอาร่างกายของคนที่จะกินเนี่ยเข้าไปทั้งตัวเลยนั่นเองครับชิโนบุก็ถูกกินเข้าไปสดๆแบบนี้ที่จริงมันก็ไม่ใช่การกินเนาะเรียกว่าเป็นคล้ายๆการดูดกลืนก็ว่าได้นั่นเองครับมาต่อกันที่อาหารเมนูถัดไปนะครับผมคือโทคิโทมุอิจิโร่นั่นเองครับมุอิจิโร่เนี่ยเท่าที่ผมเห็นในโลกออนไลน์นะครับเขาจะถูกแกงด้วยสองประเด็นหลักๆนะนั่นก็คือสาหร่ายคมบุแล้วก็หอยเม่นดองครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละประเด็นนะครับผม สงสารมุอิจิโร่มากซึ่งสาหร่ายเนี่ยมันมาจากการที่โคเทสึเนี่ยเขามาเรียกมุอิจิโร่ว่าเจ้าหัวสาหร่ายนะเออซึ่งภาษาญี่ปุ่นมันจะเรียกว่าคมบุอาตามะนะครับซึ่งก็หมายความว่ามีรากของคำศัพท์มาจากสาหร่ายคมบุนะครับคือภาพของสาหร่ายคมบุที่ผมหามาได้ก็เนี่ยขึ้นภาพให้ดูตามนี้เนาะที่จริงมันก็มีความคล้ายกับสาหร่ายวากาเมะเหมือนกันนะครับผมเออนะครับก็ดูจากสีผมของตัวมุอิจิโร่แล้วอืมก็เขียวสาหร่ายใช้ได้เหมือนกันนะครับอีกอันนึงเนี่ยที่มีการแกงเลยก็คือหอยเม่นดองครับซึ่งที่จริงเนี่ยตอนแรกที่โดนท่าโจมตีของเกียโกะใช่ไหมที่เป็นเข็มจากปลาทองโจมตีเข้าไปอย่างเงี้ยตอนแรกคือมีหนามอยู่ตามตัวก็แซวไปว่าเป็นเม่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโดนไหนรกวารีของเกียโกะซ้ำเข้าไปแล้วก็ทำให้อยู่ในไหวารีนั้นไปครับคนก็จะแซวกันว่ามุอิจิโร่เนี่ยกลายเป็นหอยเม่นดองไปแล้วนะครับซึ่งหอยเม่นดองเนี่ยมันจะมีตัวตั้งต้นคือสมชื่อมันนะครับผมหอยเม่นดองก็จะหน้าตาประมาณนี้แต่ว่าหอยเม่นนะครับที่จริงภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าอุนิใช่ไหมอุนินะครับก็ถ้าใครเคยกินซูชิแล้วก็จะเห็นว่าหน้าตาซูชิก็จะเป็นประมาณนี้ครับซึ่งถือว่าเป็นซูชิที่อยู่ในเกรดของราคาที่สูงนะครับผมก็จะถือว่าเป็นหน้าซูชิที่มีความแพงเป็นอันดับต้นๆนั่นเองนะครับแต่ใดๆก็ตามหน้าของซูชิอันนี้ไม่เกี่ยวครับผมมันมาจากการที่เป็นหอยเม่นที่มีเข็มอยู่ตามตัวเหมือนที่มุอิจิโร่เขาเป็นนั่นเองนะครับทีนี้ก่อนไปตัวละครถัดไปผมมีโครงการอันนึงที่ก็มีการแกงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็คนก็จินตนาการไปต่างๆนานาเลยนั่นก็คือมุอิจิโร่กับเกนยะนั่นเองนะครับซึ่งสองคนนี้ผมพูดไปแล้วเนาะแต่ว่ามันจะมีโครงการที่สองคนนี้เข้าร่วมด้วยกันนะครับนั่นคือโครงการคนละครึ่งนั่นเองครับโครงการคนละครึ่งเนี่ยไปเข้าร่วมตอนไหนนะก็คือไปเข้าร่วมตอนที่โคคุชิโบเขาเป็นประธานสภานั่นเองนะครับซึ่งโคคุชิโบเนี่ยเขาฟันทั้งมุอิจิโร่แล้วก็ฟันทั้งเกนยะเนี่ยขาดเป็นสองท่อนทั้งคู่เลยครับผมคนก็จะไปแซวกันว่าอ่านี่มันคือเต้าหู้หรือเปล่าหรือเจ้านี่มันคือสเต็กกันนะนะครับเออก็หนักเลยนะครับผมการที่ถูกฟันออกสองท่อนแบบนี้น่าจะเจ็บน่าดูเลยนะซึ่งต้องบอกว่าการโจมตีที่ฟันทั้งสองคนขาดเป็นสองท่อนแบบนี้ของโคคุชิโบนะเรียกว่าโคคุชิโบก็เป็นคนสังหารมุอิจิโร่กับเกนยะด้วยประการฉะนี้เนี่ยแหละครับซึ่งพอพูดถึงแกงเป็นสเต็กนะครับมีอีกตัวหนึ่งที่อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นคนไทยแกงกันสักเท่าไหร่นะจะเป็นคนญี่ปุ่นแกงครับผมนั่นคือรุ่นพี่สเต็กลูกเต๋านั่นเองครับซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครประกอบแบบประกอบเลยนะครับแต่ว่ามีการปรากฏตัวขึ้นมาตอนที่ต่อสู้กับรุยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยโดนใยแมงมุมของรุยสับให้กลายเป็นสเต็กครับผมซึ่งเป็นสเต็กลูกเต๋าซึ่งลูกเต๋าก็คือเป็นไอ้ลูกสี่เหลี่ยมๆใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครเคยกินนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้คำว่าบทสั้นแบบไม่กี่นาทีหรือแบบไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำมั้งน่ะแล้วก็มีการพูดถึงเป็นวงกว้างโดยพวกชาวญี่ปุ่นนั่นเองครับแล้วก็ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับแบบตัวประกอบน่าจดจำก็มีการพูดถึงประเด็นของไอ้หมอนี่ด้วยนะครับผมทีนี้ตัวละครต่อมานะครับผมคือเกียกโกะนั่นเองครับเกียกโกะนะครับถามว่าเป็นอาหารอะไรได้บ้างนะครับเนื่องจากว่าตัวเขาเองก็มีความเกี่ยวข้องกับปลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะถูกโยงในเรื่องของการเป็นปลาซึ่งความเป็นปลาของเขาเนี่ยมันก็เรื่อยเปื่อยนะครับไม่ได้มีอะไรตอนสู้นะแต่ประเด็นความเป็นปลาที่เป็นอาหารของเกียกโกะได้เนี่ยคนจะแซวกันตอนที่โดนมุอิจิโร่โจมตีเพื่อปิดฉากนั่นเองครับคือเกียกโกะนะครับตอนที่มันถูกตัดหัวไปแล้วเนี่ยมันพยายามจะงอกร่างกายของมันขึ้นมาใหม่ครับแต่ว่าระหว่างที่มันกำลังจะงอกเนี่ยมุอิจิโร่บอกว่าไม่ฟังแล้วพอตายแล้วก็ไม่ต้องไปเกิดใหม่เลยนะซึ่งการฟันครั้งนั้นก็จะมีหลายอันนะครับที่เรียกกันไม่ว่าจะเป็นปลาสับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาไม่ว่าจะเป็นซูชิอะไรอย่างนี้นะครับเออลูกชิ้นปลาเหมือนไหมวะเออก็มีความคล้ายนะครับหรือซูชิที่แบบว่าเป็นหน้าปลาที่มีปลารู้สึกว่าเป็นปลาสีขาวๆแบบนี้เออก็ คิดว่าได้เหมือนกันนะครับอย่างนี้แหมเอาเกียโกะไปวางไว้บนข้าวปั้นเนาะแล้วก็จิ้มโชยุจิ้มวาซาบิกินน่าจะอร่อยใช้ได้เลยนะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่คนแกงเกียโกะผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้นะแต่ว่ามันได้ว่ะก็คือว่าดวงตาของเกียโกะที่เราเห็นนะครับผมปกติแล้วเนี่ยดวงตาของคนเรามันจะอยู่ในแนวปกติใช่ไหมแต่ว่าของเกียโกะดวงตามันจะอยู่ที่หน้าผากแล้วก็มาแทนส่วนที่เป็นปากนั่นเองครับส่วนที่เป็นปากที่สามารถพูดได้ก็ไปอยู่ในตำแหน่งของตาใช่ไหมซึ่งดวงตาของเกียโกะนะครับที่มีตัวอักษรข้างขึ้นแล้วก็ตัวอักษรที่เป็นเลขของอสูรข้างขึ้นนะครับไอ้ส่วนเนี้ยทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นสีขาวแล้วก็ตรงกลางๆจะมีสีส้มๆใช่ครับมันคือไข่ต้มคือเนี้ยผมจำได้เลยว่ามีคนคอมเมนต์คนหนึ่งในช่อง TikTok ของผมหรือไงนี่แหละครับก็คือเมนว่ามันคือไข่ต้มพอบอกว่าเป็นไข่ต้มปุ๊บเอาละมึงเอ้ยกูล้างตาไม่ได้แล้วนะครับอ่ะไข่ต้มก็ไข่ต้มแล้วแม่งเหมือนจริงๆด้วยอ่ะตัวละครต่อมานะครับผมคืออิโนสุเกะนั่นเองครับอิโนสุเกะเนี่ยมันมีฉากหนึ่งที่คนเขาเอาไปแกงกันคือการแกงตรงนี้มันเกิดขึ้นจากการโดนเผาโดยตัวของเนซึโกะจังนั่นเองครับคือเป็นช่วงที่ต่อสู้ในย่านเริงรมย์เสร็จแล้วตอนนั้นกำจัดดาคิกำจัดกิวทาโร่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเนซึโกะจังต้องบอกเลยว่าเป็น เอ็ม วี พี ที่ช่วยชีวิตคนไว้เยอะมากเลยนะครับคนแรกก็คือไปช่วยพี่ชายใช่ไหมก็คือเผาพิษออกจากตัวทันจิโร่ให้หลังจากนั้นก็ไปเจออิโนสุเกะที่ร่างกายบาดเจ็บจากพิษนะครับซึ่งพิษของกิวทาโร่เนี่ยดูแล้วเอาถึงตายแน่นอนเนาะแต่ว่าเนซึโกะเนี่ยเขาใช้มนต์อสูรโลหิตในการเผาพิษออกจากร่างของอิโนสุเกะนั่นเองครับก็คือตามเนื้อเรื่องทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเผาแล้วพิษมันก็หายไปใช่ไหมแต่ว่าจังหวะเผานะครับคนก็เอาไปแซวกันเลยว่าโอ้เนซึโกะกำลังทำหมูหันนะครับซึ่งขึ้นภาพหมูหันมาก็จะประมาณนี้นะครับผมแม่หิวกันเลยทีเดียวเชียวนะต่อมาก็คือจะเป็นดาคินั่นแหละครับยังคงอยู่ในย่านเริงรมย์กันต่อนะซึ่งดาคินะครับคนก็เอาไปแซวกันนะว่าดูจากสีผมแล้วนะก็จะเป็นสีขาวสีเขียวทุกคนจ้องไว้ให้ดีนะครับจ้องให้ดีแล้วผมก็จะขึ้นภาพให้ปั๊บนะครับมันคือต้นหอมนะครับผมเหมือนมากคือแบบว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ไปแซวกันนะครับคืออันนี้เป็นต้นหอมที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยมันเป็นต้นหอมไทยๆนะครับแต่ว่าต้นหอมญี่ปุ่นที่เรียกว่าเนกิมันก็จะประมาณนี้เหมือนกันครับผมซึ่งโทนสีเนี่ยมันเป็นเขียวขาวซึ่งตัวอนิเมะพอเขาวาดออกมาปุ๊บก็เนี่ยแหละครับเขียวขาวคือต้นหอมยังไงก็ต้นหอมครับและอันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่บ้านเราบ้านเดียวนะคือญี่ปุ่นเขาก็ยังแซวกันเลยครับผมว่าอ๋อทรงผมของดาคิจังเนี่ยมันคือต้นหอมดีๆนี่เองนะน่าเอาไปต้มกินกับสุกี้ยากิมากเลยนะครับผมโอ้ยก็สงสารนะที่น้องดาคิเขาโดนแกงขนาดนี้นะครับผมคือแกงน้องแล้วจะแกงพี่บ้างไหมอ่ะคือตัวพี่อย่างกิวทาโร่เนี่ยครับผมตัวอิโนสุเกะก็จะเรียกไว้ใช่ไหมว่าไอเนี่ยมันคือไอตั๊กแตนนะนะครับซึ่งตั๊กแตนก็จะมีตั๊กแตนทอดใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นเมนูอาหารได้นะครับแต่ว่าดูทรงแล้วกิวทาโร่มันก็ไม่ได้มีความเป็นตั๊กแตนอะไรขนาดนั้นแค่อิโนสุเกะมันก็เรียกตามสไตล์มันนั่นแหละเนาะที่ว่าเห็นตัวละครตัวไหนปุ๊บก็ไปเปลี่ยนชื่อให้เขาไปทั่วเลยนั่นเองนะตัวละครต่อมานะครับแกงเสาหลักกันอีกสักคนหนึ่งไหมนะครับนั่นคือฮิเมจิมะเกียวเมครับฮิเมจิมะเกียวเมนะครับผมอันนี้ผมก็โดนคำสาปมาเหมือนกันนะครับผมจากใน TikTok นะคือฮิเมจิมะเกียวเมนะครับผมเขาก็เป็นตัวละครที่แหมธรรมะธรรมโมซะเหลือเกินนะครับทีนี้ผมอยากให้ทุกคนสังเกตสองจุดของเขานะครับนั่นคือลูกประคำที่อยู่บริเวณคอครับผมแล้วก็ลูกประคำที่อยู่บริเวณมือครับซึ่งตรงลูกประคำที่อยู่บริเวณมืออันนี้เป็นประเด็นที่ผมคุยกับเพื่อนมานะครับแล้วก็อันที่อยู่ที่คอเนี่ยอันนี้ผมได้มาจาก TikTok เอ้าหมายความว่ามีสองเมนูอาหารเลยใช่ไหมใช่ครับผมคือตอนแรกเนี่ยเห็นท่านผู้ชมมีการทักมาว่า ที่ลูกประคำที่คอของฮิเมจิมะเกียวเมเนี่ยมองไปแล้วมันก็เหมือนไส้กรอกอีสานเหมือนกันนะครับพี่ไส้กรอกอีสานเหรอพอดูรูปไส้กรอกอีสานปุ๊บแล้วก็หันมาดูรูปฮิเมจิมะเกียวเมปั๊บอ๋อโอเคเหมือนไส้กรอกอีสานจริงๆแล้วทีนี้ผมก็เอาเรื่องไส้กรอกอีสานไปคุยกับเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมมันก็สวนกลับมาว่าถ้าตรงที่คอเป็นไส้กรอกอีสานเนี่ยแสดงว่าที่มือเนี่ยน่าจะเป็นแหนมตุ้มจิ๋วนะอืมซึ่งแหนมตุ้มจิ๋วนะขึ้นภาพแหนมตุ้มจิ๋วเหมือนไหมก็ถ้าแดงกว่านี้นิดนึงคือใช่เลยครับผมคือที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยกินทั้งสองอย่างนี้นะครับเราจะรู้ว่าไส้กรอกอีสานเนี่ยขนาดมันใหญ่กว่านั่นเองเนาะแล้วก็แหนมตุ้มจิ๋วขนาดจะเล็กมากแต่ด้วยความเป็นเม็ดเล็กๆกลมๆอย่างนี้แล้วก็มีสีออกไปโทนแดงชมพูอะไรเงี้ยนะครับอืมถือว่าตรงนี้ก็เป็นประเด็นอีกอันหนึ่งที่มีการแกงเกิดขึ้นของฮิเมจิมะเกียวเมนะครับแม่เห็นแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าฮิเมจิมะเกียวเมเนี่ยเขาแอบพกแหนมตุ้มจิ๋วกับไส้กรอกอีสานไว้กินเป็นเสบียงระหว่างต่อสู้หรือเปล่าเนาะตัวละครต่อมาตัวละครสุดท้ายนะครับผมนี่เอามาไว้สุดท้ายเลยเพราะไอเนี่ยเป็น last boss ครับนั่นคือคิบุสึจิมุซันนั่นเองครับโอ้โหนี่กูจะแกง last boss ซะแล้วนะคือคิบุสึจิมุซันนะครับเท่าที่ผมเห็นมาก็ไม่ค่อยแกงกันเยอะนะครับไม่รู้ว่าเกรงใจ last boss ของเรื่องนี้หรือยังไงนะแต่เท่าที่ผมเห็นมานะครับผมคิบุสึจิมุซันจะถูกแกงในลักษณะของการเป็นเนื้อแดดเดียวครับผมแหมพอพูดถึงเนื้อแดดเดียวคนที่อ่านมังงะมาแล้วจะรู้ดีนะครับผมจุดจบของคิบุสึจิมุซันนะนั่นก็คือตอนที่ว่ามุซันเขาต่อสู้กับทุกคนตอนที่ขึ้นมาบนพื้นแผ่นดินแล้วก็อยู่บริเวณเมืองแล้วครับตอนนั้นมันเป็นการนับถอยหลังสู่รุ่งสางเนาะแล้วก็มุซันเนี่ยเขาพยายามที่จะหนีรอดจากพวกนักล่าอสูรไปใช่ไหมแล้วมันจะมีจังหวะที่ว่าเขาสร้างร่างเกราะเนื้อของเขามาซึ่งเกราะเนื้ออันนั้นของเขาก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆทารกนะครับซึ่งเป็นทารกที่มีขนาดใหญ่มากแต่ว่าหน่วยพิฆาตอสูรทุกคนต้องพยายามที่จะสกัดกั้นไว้ไม่ให้คิบุสึจิมุซันหนีไปได้ให้มันถูกแดดเผาตายหาตรงนี้แหละนะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมแดดที่ค่อยๆขึ้นมาก็ค่อยๆเผาเกราะเนื้อของมุซันไปแล้วมุซันที่อยู่ในร่างเกราะเนื้อนี้ก็สลายไปด้วยนั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับตากแดดแต่ว่าเนื้อแดดเดียวเวลาตากแดดมันจะแข็งใช่ไหมแต่เนื้อแดดเดียวของมุซันนี่คือตากแล้วสลายไปนั่นเองครับไม่รู้ว่าแดดที่ขึ้นตอนนั้นเนี่ยเป็นแดดที่มาจากเมืองไทยหรือเปล่านะครับผมแหมไม่ซะขนาดนั้นเลยนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแกงรวมมิตรนะครับผมเป็นตัวละครตัวนู้นแล้วก็กลายเป็นอาหารเมนูนี้ได้ซึ่งผมชื่นชมจริงๆนะครับว่าแฟนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเขาก็มีความสร้างสรรค์ในรูปแบบนี้นะครับเพราะผมบอกได้เลยว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เจาะละเอียดของแต่ละอันที่เล่ามานะแต่ผมพูดอย่างเต็มที่เลยว่ากว่าครึ่งเนี่ยเป็นอันที่ผมไม่ได้คิดเองเนาะก็เห็นท่านผู้ชมมีการแซวตัวละครตัวนู้นตัวนี้กันก็รวบรวมมาให้ฟังกันในคลิปนี้แหละซึ่งแน่นอนว่าพอขึ้นชื่อเรื่องของความสร้างสรรค์ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้จบลงแค่นี้แน่นอนนะครับน่าจะยังมีเมนูอื่นที่คิดว่าน่าจะแกงกันต่อได้นะท่านผู้ชมมีอะไรจะแกงก็มาแกงกันต่อได้ว่าแบบเห็นตัวละครตัวนู้นแล้วก็นึกถึงไอ้ตัวนี้อะไรเงี้ยนะครับคล้ายๆกันเนาะตามที่ผมเล่ามาเลยนะครับตัวละครตัวนี้เป็นเมนูไหนและเป็นเมนูนั้นได้อย่างไรท่านผู้ชมก็สามารถมาแชร์ในมุมท่านผู้ชมได้เช่นกันนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดหรือมีคำพูดคำจาที่ทำให้คุณเกิดความหิวประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ